สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวม็อบนะครับพามาเบิงงัวนะครับ ของเสี่ยบูนนะครับผม อยู่ที่ ตำบลมหาสอนนะครับอำเภอบ้านมีนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ พี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวพาไป พูดคุยนะครับกับเสี่ยบูนนะครับผม <laughs> สวัสดีครับพี่
ครับ
<laughs> สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับยังลูก
<laughs> ลูกไส้นะครับ มาเที่ยว เป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้
ก็เรื่อยๆครับ ขายหมดแล้วชุดที่คลิปที่แล้ว
อ๋อ ที่เห็นโพสต์ลงไปว่าหลุดจองอะนะครับ
ใช่ครับ ขายหมดแล้ว
อู้ขายดีนะครับ
กลัวไม่พอขายครับ
<laughs> มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับวัวช่วงนี้ราคาก็ถือว่าดีนะครับ
เหลือก็เหลือรุ่นเล็กรุ่นนี้เลยครับ หลังสงกรานต์
อ๋อ รุ่นนี้หลังสนหลังสงกรานต์นะครับ
แบบนี้ ใช่ครับ
ประมาณกี่เดือนครับพี่รุ่นนี้
ก็หลังสงกรานต์ตอนนี้มันก็ประมาณสี่เดือนครับ
ตอนนี้ ประมาณสี่เดือนนะครับ
หลังสงกรานต์ก็บางตัวก็หกเดือนเจ็ดเดือนก็เริ่มแบ่งได้แล้ว
ก็หลังสงกรานต์นะครับ พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ค่อย เข้ามาเบิ่งนะครับผมหรือติดตามนะครับทาง Facebook นะครับ ธีระพลสายทองนะครับ นี่นะครับรุ่นนี้
อืม อืม อืม
นี่นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับเนี่ยไล่ๆกัน หนาดีนะครับพี่น้อง
มีหลายตัวครับ
รุ่นนี้มีประมาณกี่ตัวครับพี่
ยี่สิบตัวน่าจะได้ครับ
อ๋อประมาณยี่สิบตัวนะครับ
ไม่จับไม่จับ แดงๆก็มีครับ แดงๆบดบด
อ๋อ เดี๋ยวค่อยเข้ามาเบิ้งนะครับ พี่น้องเดี๋ยวผมพายางเบิ้งก่อนนะครับ สำรวจก่อนนะครับ พี่น้องว่า ลักษณะเป็นจังไดนะครับ พายางเบิ้งนะครับ
กลัวมันนอนอัดกันดูยาก
อู้นี่นะครับยางหนานะครับเนี่ย
นี่รุ่นนี้ครับ
นี่นะครับรุ่นนี้นะครับ
อันนี้อาจจะเลยเลยช่วงสงกรานต์
ก็ประมาณหลังสงกรานต์นะครับ พี่น้อง ผู้ใด สนใจนะครับ เบามันเลือดสูงนะครับ พี่น้องหนาหนา
นี่ มีหลายตัว
อู้นี่นะครับ หนานะครับ พี่น้องหลังแตกเลยนะครับ เป็นงัวเท่านะครับ ตัวนี้ โบโบดนะครับ แต่ว่าเท่าหนานะครับ สวยนะครับพี่น้องหนังหนาๆย่นๆเลยนะครับ
อันนี้เพิ่งคลอดเมื่อวาน
พามาเบิ่งตัวเพิ่งคลอดนะครับเนี่ย
เพิ่งคลอดเมื่อวาน
นี่นะครับพี่น้อง โอ้ได้ตัวตัวผู้นะครับ
ตัวผู้ นี่ตัวหนึ่ง
อ๋อนี่นะครับรุ่นนี้เพิ่งทำเขาไปนะครับเนี่ย
ตัวนี้ทำอนาคตพ่อพันธุ์ได้ครับ
หนานะครับ
เด้
เดี๋ยวพามาเบิ้งนะครับพอพันธุ์นะครับผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูงนะครับไปไปบ้านนะครับ
ทำพ่อได้
นี่ตัวนี้นะครับ
อนาคตพ่อได้ตัวนี้ครับ
จับจองได้นะครับมาเบิ้งได้ โอ้เห็นแต่ถ่ายนะครับพี่น้อง หางใหญ่ดีนะครับ เนื้อ ถ่ายดีนะครับเนี่ย ตัวผู้นะครับพี่น้อง พอพันธุ์ ผู้ใดอยากได้ไปไว้บ้านนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ออกมาให้เบิ้งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งกันคักๆนะครับ นี่นะพี่น้อง โบทจัดเลยนะครับ เง่านะครับหนา ลึกดีนะครับ ปลายลึงดำนะครับไข่ดำ
จับเลย
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ยานม
ช่วงหย่านมก็จะประมาณสามหมื่นกว่าบาท
ประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้อง เอาไว้ไปเฮ็ดพอพันธุ์นะครับ
นี่ก็เพิ่งคลอดตัวผู้เหมือนกัน
อืม
<laughs> นี่
คลอดเยอะไหมครับพี่
ก็มีเรื่อยๆครับ
ช่วงนี้
ใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็ถ้ามาถูกช่วงก็จะได้กินน้องงัวฟรี
<laughs> ก็กำลัง คลอดล่อคลอดหลายนะครับ กันมาถึกมือก็ได้กินฟรีนะครับพี่น้อง วันนี้มีไหมพี่วันนี้
วันนี้มีนะอืม อืม
โอ้นี่นะครับพี่น้อง
นี่ตัวนึง
รุ่นนี้นะครับเนี่ย
อันนี้เป็นฝีเพิ่งแตก
นี่นี่นะ นี่นะครับ อ๋อเป็นฝีขาหลังนะครับหัวจะแตกนะครับ ยางเจ็บขาจักหน่อย เดี๋ยวก็หายนะครับพี่น้อง ให้เบิ้งนะครับนี่เหลี่ยมโตนะครับ โบทนะครับ สวยนะครับ
แบบแฟนซีน่ารักน่ารัก
<laughs> โอ้ยอย่างนี้เปิดไหมพี่ลายๆเนี่ย
ก็ต้องช่วงเดียวกันนั่นแหละครับหลัง
<laughs> ลายๆนะครับ เริ่ม
แดงแดงแดงก็มีหลายตัวครับ
รุ่นนี้แดงๆมีเยอะนะครับ
มีตัวนึง
โอ้นี่นี่นะครับ พอพันธุ์ ผู้ใดอยากได้ไปไว้คุ้มฝูงนะครับ ไป เฮ็ดเขาแล้วนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ หนานะครับนี่ หนาดีนะครับ
อืมตัวหนึ่ง
นี่นะพี่น้องพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย อู้หนานะครับเนี่ย หนาโบดนะครับ ราคาก็เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เริ่มต้นเลยมันสามหมื่นห้าครับ แต่ก็ดูตามเกรดตามความสวยมันในช่วงช่วงที่ขาย
สามหมื่นห้านะครับ ครับเริ่มต้นสามหมื่นห้านะครับ ก็ สี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแต่ความสวยนะครับ ตัวสวยนะครับก็ราคาก็จะ
สูงขึ้น
สูงขึ้นนะครับตามความสวยตามเกรดนะครับของวัวนะครับ อู้หางบักไงนะครับนะ หางทำฝ่ามือเลยนะครับ สวยนะครับ
เฮ้ย
นี่ก็จะเป็นรุ่นรุ่นก่อนไหมพี่เนี่ย รุ่นแม่วัวนะครับ
ใช่ ตัวมันยืนอัดกันมองไม่ค่อย
<laughs>
เออขาวนี่ก็ดี ขาวนี่
พอพันธุ์ก็เป็นพอพันธุ์เลือดลอยนะครับพี่น้อง
ขาวนี่ก็สวย
อ๋ออู้ตัวนี้
นี่ก็โอเค
เหลือจากชุดที่แล้วนะครับเนี่ยเก็บไว้ อู้สวยนะครับเนี่ย เห็นแต่ท้าย นี่แหละครับพี่ ใช่ไหมครับ
ใช่อีกตัวนะ
นี่นะครับเห็นแต่ท้ายนี่นะครับ
ขาวนี่
อ่าเบิ่งอีกนะครับ มีหลายตัวนะครับมีแดง นะครับมีขาวโบดมีขาวนะครับ
วัวยืนอัดกันมันดู
ต้อง พ่อพันธุ์เหลือกี่ตัวครับพี่
ตอนนี้ที่อยู่ฝูงนี่สี่ครับ
อ๋ออยู่ฝูงมีสี่ตัวนะครับพี่น้องตอนนี้
เอากลับบ้านวันนี้ตัวนึง
เดี๋ยวกลับบ้านนะครับไปเปลี่ยนนะครับ หนึ่งตัวนะครับ มันแน่นนะครับพี่น้อง ยืนอัดกันแน่นเลยนะครับ ยางพาไว้ได้เลยนะครับแน่นครับ
นี่ตัว เฮ้ย
ใช่ไหมครับพี่ตัวนี้ อู้ตัวนี้งามนะครับนี่ นอนนอนอยู่นี่นะครับเนี่ย สีกระต่าย หมอกนะครับเนี่ย
ตัวนี้จะสวยๆเด่นๆในรุ่นมันแล้ว
ตัวนี้งามงามครับงามอีหลีครับตัวเนี้ย
เฮ้ยตกแล้ว
ที่เด็ดของรุ่นเลยนะครับเนี่ย อู้
นี่ตัวนี้ทีเด็ด เฮ้ย
ต้องเข้าไปเบิ้งนะครับพี่น้อง
โอ้โหแล้วก็ไม่ลบไอ้
เนียนนะครับ
นี่
พี่มีเคล็ดลับอะไรไหมครับเนี่ยวัวไม่มีผอมเลย นี่นะครับพี่น้อง
ตัวนี้สวยสุดในรุ่น
สวยสุดแล้วนะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวถ่ายนะครับโบทนะครับ โบทจัดๆเลยนะครับเนี่ย
ที่วัวไม่ผอมมันเป็นเพราะเลือดมันมากกว่าเลย
สายพันธุ์นะครับ
ใช่ครับ
พันธุกรรมนะครับ เป็นบราหมันเลือดสูงนะครับ บางตัวก็ มันไม่มีใบนะครับก็ เอาเป็นบราหมันเลือดสูงนะครับพี่น้อง มันมีใบนะครับมันเบาเนี่ยกะเบิ้งเอานะครับ งามไผ่งามมันนะครับ สายเลือดพันธุกรรมกะ อย่างที่เห็นนะครับ
ก็มายุ่งทำไมเนี่ย
งัวหนานะครับงัว บ่เคยกินหัวอาหารนะครับพี่น้อง บ่มีเสริมนะครับ นี่นี่นะครับผมให้เบิ้งข้างหน้านะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ งามสุดของรุ่นนะครับเนี่ย อู้หนานะครับ ผู้ใดมักหนาๆนะครับย่นย่น เงาๆนะครับตัวเนี้ย บ่พลาดนะครับตัวนี้ถือว่าที่เด็ดเลยนะครับ ของรุ่นนะครับ
มันเชื่อง
ไปพี่เดี๋ยว ไปเดินดูพ่อวัวนะครับ มี เอฟ ซี หลายคนว่า ถ่ายพองัวให้เบิ่งแน่นะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ อู้เดี๋ยวตัวนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อยากให้เบิ่งตัวนี้เด้
ร้อน
ยัง สวยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวออกมาแล้วออกมาแล้ว นี่นะครับท้ายนะครับ ขนาดบ่เคยกินหัวอาหารบ่ได้บำรุงนะครับ แข้งขาบักไงนะครับโอ้เข่าไปซ้ำนะครับพี่น้อง พาไปเบิ่งพ่อพันธุ์นะครับ เพื่อ ตัดสินใจนะครับมี เอฟ ซี หลายคนทักว่าทายให้เบิ่งแด่นะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ อู้หนาคักหนาเนี่ยนะครับ งัว นี่พ่อพันธุ์นะครับเนี่ย
สูงท่วมหัวครับ
สูงถ่วมหัวนะครับตัวนี้ น่าจะร้อยหกสิบได้ไหมพี่
มากกว่า
ประมาณนะครับร้อยหกสิบขึ้นนะครับ
ประมาณนั้นแหละ ร้อยหกสิบกว่า
หนาใหญ่นะครับแบรนด์ ซี วาย นะครับ ไข่บักใหญ่นะครับ
นี่ตัวนึง
อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง
ตัวนี้รุ่นรุ่น
รุ่นๆนะครับกำลังเป็นนุ่มนะครับเนี่ย แข้งขาบักใหญ่นะครับ โบ๊ทนะครับตัวเนี้ย
อันนี้ของทศพล
อ๋อมาจากทศพลฟาร์มนะครับ โอ้สวยนะครับเนี่ย แล้วจะเลือดนอกไหมครับพี่
ไม่เคยเอาเข้าจากนอก
ไม่ไม่หมายถึงเขาผสมพ่อนอกไหมครับ
เลือดนอกมีอยู่ตัวหนึ่งครับในนี้มีตัวนึง
อ๋อ พ่อฟาร์มใหญ่ๆส่วนมากเขาก็จะนำเชื้อ นำเชื้อพ่อนอกนะครับมาผสม
นี่ตัวนึง
นี่นะครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งนะครับพ่อพันธุ์ เป็นเท่านะครับ หนาใหญ่นะครับ สังเกตได้ว่ากระดูกแข้งขาใหญ่สุโตนะครับ มานี่นะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ผู้ใดอยากได้นะครับเนี่ย เอ้ยเอ้ย
มาเล่นด้วย
เชื่องนะครับ
ไปอีกตัวหนึ่ง ไหนวะ
โอ้หัวเป็นสัตว์นะครับพี่น้อง
อ๋อ
นี่นะครับ
อืม นี่ตัวนี้แดงดีครับ
โอ้เข่าไปแล้ว รุ่นๆนะครับแดงดีนะครับตัวนี้ ผู้ใดสิมาเบิงก่อนนะครับพี่น้องหลังสงกรานต์นะครับนี่ ตัวนี้แดงดีนะครับเนี่ย ไปแล้วนะครับ
อ่ารูปร่างก็โอเค
นี่นะครับพี่น้อง เห็ดเขาเรียบร้อยนะครับ เรียมตัวก็ถือว่าโอเคนะครับ โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวผมพา
ไป
ไปจับพ่อพันธุ์ครับ
นะครับ อ่ะพี่เดี๋ยวฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง
เจ็ดเจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดสามหนึ่งนะครับผม Facebook
เฟซบุ๊กธีรพลสายทองครับ
ครับเป็นภาษาไทยนะครับพี่น้องหรือสิพิมพ์เข้ามาเสี่ยบูลูกพระโคนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ขึ้นคือกันนะครับผม ไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับผม ไปนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อย
<laughs>
<laughs> อ่ะนะครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปนะครับให้บ่าวม็อบนะครับผม ผู้ใดอยากให้ ไปโปรโมทนะครับฟาร์มงัวฟาร์มควายนะครับผมก็ ทักมาได้โทรมาได้นะครับพี่น้องเบอร์โทรผมก็ศูนย์เก้าแปดนะครับหกสามศูนย์สองศูนย์เจ็ดสามนะครับ ก็โทรทักมานะครับเพื่อเนาะพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นสื่อกลางในการเฮ็ดคลิปนะครับเพื่อสิ ได้ มีช่องทางในการขายที่หลายขึ้นนะครับพี่น้อง มีการตลาดที่กว้างขึ้นนะครับพี่น้องบ่ได้ถือกดราคานะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ